สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณอาเป็ด เป็ดกับกับ วันนี้เราเดินนะคะ นี่ อันเหลืองๆนี่พี่น้องนี่ผักนี่เขาไปเอามาลวก มันบ่หลายพี่น้อง เออ มาหาผัก มันจะออกคล้ายๆผักกวางตุ้งนะคะ พี่น้อง คล้ายๆผักกวางตุ้งผัก เอามาลวกกินแซ่บๆ บรรยากาศดีนะคะ หลังจากฝนตกไปปล่อยนั่นเนี่ย ก็เลยว่า โอ๊ย ย่างออกกำลังกาย บรรยากาศชุ่มฉ่ำ เป็นแต่มีเห็ดให้พี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเราละเห็ดออกเด้อนี่เด้อ โอ้ มันแต่มีเห็ด ชุ่มฉ่ำ โอ้ นี่ก็เป็นเรือนคน พี่หลอกหลอก เห็ดคือคือ อ่ะ หาป่ะ น่ารัก จุมุจิมิ โอ้ ก็เป็นเรือนคนตะปอตะแปะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คือมันเป็นวันหยุดนะคะ ปราศจากวันไข่ คุณนะ บรรยากาศดีพี่น้องเลยแบบว่า เออย่างออกกำลังกายนะ ดอกไม้กำลังออก อันนี้ทางอีหยังนี่พี่น้องบ่ะ เขาเฮ็ดให้ฮะ นกมาอยู่บ่ รังนก รังนกหรือรังผึ้ง รังนกมั้ง เออ บรรยากาศดีค่ะ เช้านี้ คุณนะ ดอกเหลืองๆคุณนะ เออ มันบ่หลายพี่น้อง จักหน่อยมันร้อนกว่านี้จั่งสิหลาย พู้นน่ะ เบิ่งข้อยสิวางถุงข้อยไว้ ข้อยอดบ่ได้ดอกข้อยสิ เอามาไว้ลวก อืม นี่เด้ ยังอ่อนอ่อนอยู่เด้อพี่น้อง อือ เอาดอกจุ๋มจุ๋มมานี่นะพี่น้องนี่นะ ลวกแซ่บเด้อ ของดีเดะนี่ ดอกจุ่มจุ่มมันนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ย้านตำรวจจับ อืม อ่อนอ่อนพี่น้องนี่นะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะนี่พี่ติ๋มโทรมา พี่ติ๋มมาเอาผักกระจ้อนนี่อีหลีติว่าซั่นว่าก็อีหลีนี่แหล้วว่าซั่นอดบ่ได้แล้วข้อยก็เลยสิเอาไป ลวกกินกับป่นกับแจ่วก่อนจักกำ อืม อันนี้ยังยอดบ่ทันใหญ่เด้อนี่ อยู่ทางอื่นยังยอดใหญ่กว่านี้ อยู่ทางอื่นนี่ยอดใหญ่กว่านี้พี่น้องนี่นะ บ้า ไผสิไปอดได้ อืม เดี๋ยวสิหาไปเรื่อยๆก่อน ทิ่มถุงพู้นแหล้ว <laughs> ทิ่ม ทิ่มถุงพี่น้อง อืม ทิ่มถุงซื้อไก่มาก็พอดีล่ะ เฮ็ดลาบไก่เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ลาบไก่นะ อืม พูดทั้งพู้นทั้งข้างคลองทั้งพู้นแฮ่งยอดใหญ่ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรง อืม เบิ่งเด้อ พู้นอยู่ข้างคลองทางพู้นน่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอีกก่อนพี่น้อง ไปเก็บไปเก็บพี่น้อง เอามาลวกกิน แซ่บเดะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแรง